เจ้า ลาบาดเดียวอันนี้ฟังต่อน้องเจียงว่าจับเตได้คำปอบ จอบเตได้คำคา เดี๋ยวคุณนายเปิ้นไปหาเสียงมาซื้อดีได้ ยามเมื่อขุนคำปี้แลมาตานคิดไกล ว่าปันน้องยิงหล่าและอีอินยางกอม ว่าหื้อจอมตามขุนคำปี้ขับเชิญ ยามเมื่อพากจากเมืองไกลบ้าน มาฮอดบ้านแตนนี้และขุงเขตนาซาง ยามเมื่อวางกำจาและปี้ปากมาจัดแน่น อ่อนแอนเปิ้นใจหวานโตนี้เอ้ยวัน เยงกานางนี่ปิ้นแม่จางขับก็เสียงยังปอกะได้ เดี๋ยวอย่ามาขับแอบปี้ยานยานนี่โกมถูกใจนี่ถูกคอปี้อาย ล่าโตหายก็ปิ้นกูโตยหลัง อย่าไปกวางใจเต้าลงยอก อันโผหักเปิ้น หน้าบาดเดียวอันนี้ ยามเมื่อขุนคำปี้แลมาไขเฮินหื้อเปิ้นฮู้ว่ามีตี้ไหนลุง ปรุงใจขับแลเซินแต่ตี้ห้องพามเปงกะนาใหญ่ ว่าใส่เจ้าสถาเก่าไผหากบ่มัน ยามเมื่อกุนปิ้นเปียวและกวันสร้างบารามและพระบาท เดียวนะกะวัดธาตุได้แปงซ้ำเฮิงเฮอหมดใส กุนตีไก่เบายาจุ่มตีไก่ ไผแลได้ยินฮู้ก็เบาละไลเส นะกะโพกับเม เจดีโจเอากันเข้าในกา ก็แลลอโลด หน้าบาดเดียวอันนี้ เดียวนางก็มาปบใส่หน้าขุงน้อย ปอจางเก่าลงยอง นางดีละปองหาดีและสืบกำปี้อาย เตอนี้ล่ะโตหายดีปิ้งกูนางกัน นางยังดีเลี้ยงตองหัน นักกะนาสร้างบ้านโลงเคงและตี้อยู่ ตึงอันปิ้นกูโดยปี้น้องบ้านเก่านาสร้าง นางกาซองสะทา ตึงอันเปิ้นก็มาปองปิ้นใจเดียวนี้ กึดเตลังลงแล้ว เตเมื่ออ่อนตางไป ยามเมื่อเสียงอินหล่าปิ้นน้องและเบาเกิดปิ้นนากุน ยินกากำถึงหูซุนซุน และเสียงข่าวมาเล่าอู้ ป้อแม่ได้บอกฮู้ และคุณเฒ่าแจกยาย ผู้กาคุณและนายบอกปันเปิ้นฮู้ เตอนี้น้องมาพบขุงคำสอมดอกหมู่ อย่าดีรอเฟิกไข่ดูเกอเนอวัน เลิกเมื่อเฮาเลยมานั่งแอบกั๋นต๋ามมกต๋ามใจ๋ ก็บ่เปื้อก๋านสัง เพราะเปื้อสั่งอันบาหามและพระบาท ไปกาธาตุหากได้แป๋งแล้วตกแต่งยอตาน เดี๋ยวนี้กองคานเสียงนะก็ตกไก่กำจอมอาย ลาโตหายดีปิ้นกู้ใจ๋คุ้ง สมาลุงใจ๋น้องยางกอม วันนี้เอ็ดบี นาบาดเดียววันนี้ อย่ามาคุงคำปีและตานเก่าจีแอบแก้วและยอดอ่อนยางมุน โตปีแดงสองกุนแอบกั๋นและปีนั้นอายเล่าวอนและจางปี ลนมาเก็บหนี้กำปิ้นขอ ขับอยู่ก่อปี้น้องป้อแม่ออกหลายกุน เตอนี้ต๋ามนาบุญเฮามีกับกั๋นก็เจียงมาพร้อมจ่อ วันนี้ได้มาขับอยู่ก่อคุ้งน้อยโกนหลาปากใจ๋เกินเออวัน แปงปานตีบเจนดานะก้อยตกไก่กำในเตอขอ นาดีขับอยู่ก่อปอจางเก่าลงยอง ปีนี้ฮีดหากท้อง กองแหงใจ๋ก็ฮู้ นางนี้ปอกาอู่ปี้น้องต๋ามฟังปัญญา ลางเตอเกอกาใจ๋นี้เหมือนเกิกดอยตกหวย ย้อนเปื้อนางปอได้ถุยใจ๋หายในความฮู้เบามี เดี๋ยวนี้นางจะลอกไขวีแล้วแปงกำก็เละตกเกิก ลาบาดเดียววันนี้นางตะลอปอนเลิกขอกำกอมแอบอู่ปี้น้องบ้านใหญ่นาสร้าง เดี๋ยวตึงสองปากสามไป เปิ้นก็มานั่งยายกั๋น เดี๋ยวยังมาชิงโจกั๋นว่าตี้สร้างปาหามตึงพระบาท ย้อนเปื้ออ่อนตางไปนี่ปิ้นนั้นตี้นักพระเจ้าตุนหัว ขึ้นเตียวโลกโลกา แต่เมื่อตานแลยังมาสังขายาในใจ๋แลขึ้นแอวซ้อนข้ามหู ยามเมื่ออันว่าตุนตานเจ้ากึดหูและเตียวแอวซ้อนธรรม กันว่าทกดินตำตางใดก็หากมีฮอยไว้ เดี๋ยวนี้นาดีต่างขีดไก่ตามเลิงมันไปดูเกินเออวัน ยามนั้นยังมีนาสร้างเปิ้นก็มาเกิงจิตใจ๋และยังในเบาสะและเบาไล่แฟดไว้ รถมาตานขีดไก่หอโดยฝูงหมู่คุณนา ขึ้นก็ฝูงหมู่เสียนจ้า ตึงอันไผแลมีเจตนาว่าใค่สร้างแหนตานและพระบาท นักกาเงินหากได้หาไว้ หุ่นอันว่าข้าเจ้า อันได้เฮ็ดออกตามมือ ไผปอมันก็ว่าใค่หยิบแลถือ และใค่หื้อหอมตานอันผาเสริฐ ใค่หื้อบุญเกิดหื้อจอยกำถึงสุขเวงอาอิน เตอนี้ตานินแสงและกับต้าวขุงคำ เฮาก้อยไขเงิน ละบาดเดียววันนี้นางยาดีเลินจับเจ้าปี้น้อง อาข้าเจ้าบอกจำไม่เกินเนอ ว่าโกกะคำอกคำใจดีอยู่เมื่อวันหน้า ตี้หากได้หันไว้ก็ปินหะขึ้น อันปินตี้จำไม้ ปินตี้ยิ่งและจายต่างหลายนี่หามาโนไว้ เดียวของหากได้แปงไว้ก็ได้อยู่หึงนาน หลายไปโกกะไผปอมัน กลายปินของสถานก็เบาดีวันหน้า เดียวนาสร้างเปิ้นก็มากึดเพได้กู้เจอ เจงเอากำเข้าฮอดถึงหา ไปหาครูบาปอคำแสง ปินเก้าปกป้องและในวัด ตานห้องคู่กัดได้เห็นหูเตหึง จิกใจถึงโดย อันว่าจิกใจถึงโดยก๋านตานและเบาขาด ตานของบ่ผามาดไว้ ตึงอันพระบาทพร้อมถ้ำใหญ่คูหา ตานของปินโตเมตตาเนี่ยปินความฮู้ ปอตี้ยามเมื่อนาสร้างเปิ้นแลบอก ขึ้นว่าได้บอกฮู้ ขึ้นว่ายังใค่สร้างก่อแปง ยังใค่เฮ็ดเหมือนแสงลูกดีและเอาไว้ปิน ขึ้นในเอาไว้ปินโดยจำไม้พอ โดยมากึดต่อไว้วันหน้า ตึงลูกอ่อนยิ่งใจ ใค่สุขสบายง่ายใจ ไผมันเต้าหากินก็ง่าย เพราะเปิ้นนาสร้างบ้านลูกนี้และไปฝ่ายโลงเคง เดียวเปิ้นก็ยังบ่มีกำผิดเทงในเจียงมาเฮ็ดตัง ละบาดเดียววันนี้ เดียวไผปอมัน วันวันกี่เบายัง ขึ้นก็ยังเบานาเวกกับกันในเลกาวัน เกิงใจหนังโคกินและอันของตัน ขึ้นว่าดีมาเปียงปินพระมันและเอาไว้กุนเมืองเยี่ยมพอ เพราะเปิ้นปินตี้เตียวรอไว้จูมือ อันนบบาทเอาบุญ เดี๋ยวกุนเตียว อันนาตีโกงแลไก โลดกาเตียวซุนซุนนี่ไผอยากมันเกิดหู โลดใครมาอู้ปี้น้องตางโซนยอตาน เตอนี่กองคำ อันว่าขุงคำปี้ของมีโบฮานและอีนางปันนำ คอยขับกำปันน้องญิงหล้า ยามเมื่อเปิ้นบอกมา นางก็เกิดกาใจสมาเมินขี่เฮอลองตัง วันนี้ได้มาขับอยู่ทางเยิมอ้ายก็หมางกว่าใน เฮาสองกุนและก็ปรุงใจขับและเซินนี่สู่เยิมเขาเจ้า วันนี้เขาฮอดแล้ว น้องญิงหล้าได้มาผ่อตามตา ได้มาหันขุงคำปี้โตมีผญา ขึ้นในหาปิ้นสองหู มาอยู่อู่แอบแล้วเตือนแก้วแดงอ่อนยางมุน สองกุนมาแอบกันเมื่อดีโจนางฟอน นางของตอนหันอ้ายถ้าปิ้นลูกกุนใด ใจปอไว้แหละเหมือนดังลุ่มปัดไม้ ยามเมื่อปี้แลมาตานขีดไก่อ่อนน้องญิงหล้าและอีอินยางกอม เฮาก็จอมตามฮักแปงกันนี่ก็ตกไก่เมื่อเตอขอ นามาขับอยู่ก็แอบแล้วอย่าไปจานนายใจ บึดหนึ่งขุงคำปี้และก้อยเปยวีใหญ่เป็นกำเตอขอ แล้วก้อยขับอยู่ก็เยิมน้องอีแก้ว ตึงอันน้องญิงหล้าและอีอินยางกอม เฮาสองสามกุนเนี่ยก็ปิ้นใจเดียวพญามีกำจา ใจหล้าโอตาแอบอ้ายแสนเต้าเบามี น้องหลักอ้ายก็จีดอกก็นาตี ก็ยังเนียแล้ว
ไปลุงได้